สวัสดีตอนเช้านะครับวันที่ 25 เมษายนนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่เช้าครับมันจะเที่ยงแล้วนะครับ กว่าจะแซะตัวเองออกมาจากเตียงนอนได้นะครับก่อนจะทำนู่นทำนี่แล้วก็วันนี้ครับเป็นวันที่ทาง cubhouse เอกมัยนะครับนัดให้ผมไปรับ Honda Dax กลับบ้านนะครับวันนี้จะเป็นวันที่คุณรอคอยตัวผมก็รอคอยนะครับที่จะได้สัมผัสตัวจริงๆตัวเป็นๆได้ทดลองขับได้รู้ถึงข้อดีข้อด้อย การขับขี่ในระยะทางสั้นๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่cubhouse เอกมัยกันครับ
B-inside. B-inside.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you want.
สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ B-inside ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ผมเองก็รอคอยนะครับแล้วก็คิดว่าคุณหลายๆคนในช่อง B-inside นะครับแฟนๆที่กด Subscribe นะครับก็รอคอยวันนี้เหมือนกันนะครับวันที่ผมมารับ Honda Dax นะครับ หลังจากที่ไปจองรถในงานนะครับแล้วก็ได้คิวที่ 33 นะครับทาง Honda ก็มีการจัด ลำดับรถนะครับแฟนๆที่ รอคอยอยู่นะครับอดใจรอนิดหนึ่งนะครับแฟนๆของ Honda Dax เนื่องจากว่ากระแส Honda Dax มีมาค่อนข้างจะแรงมากนะครับแล้วก็มีแรง pressure มาค่อนข้างจะเยอะนะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะครับ Honda มีมาตรฐานในการจัดส่งรถที่ดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับผมเองคิวที่ 33 นะครับก็ใช้เวลามาสัก หลังจากจองในงานนะครับจองในงานวันแรกนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก3อาทิตย์ประมาณนั้นคร่าวๆนะครับก็วันนี้วันที่ 25 นะครับก็ใช้เวลารอไม่นานสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วคุณที่รอคอย Honda Dax อยู่อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับยังไงก็ได้รถกันแน่นอนนะครับส่วนผมเองครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มา รับ Honda Dax นะครับหลังจากที่ในหลายๆ EP ที่ผ่านมาครับผมทำ Honda C125 ต้องเรียกว่าเป็นช่อง YouTube ที่ทำ Honda C125 เยอะมากๆนะครับโอเคตอนนี้เราก้าวข้าม C125 ครับมาเข้าสู่ใน โลกของ Honda Dax กันบ้างนะครับน้องหมาพันธุ์ดัชชุนนะครับที่หลายคนรอคอยครับแล้วก็ตัวผมเองครับก็รอคอยตั้งแต่ทำ rumor มา หลายเดือนที่ผ่านมานะครับมีกระแสข่าวมาค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ผมก็ ติดตาม Honda Dax มาเรื่อยๆนะครับ แฟนๆที่ อยากจะรู้ประวัติ Honda Dax ก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมให้เรียกว่าไล่กันยาวๆเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญครับสำหรับในเทปวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการรับรถนะครับคุณที่ซื้อเงินสดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับคุณก็สามารถ จ่ายเงินสดนะครับแล้วก็เอารถกลับบ้านได้เลยสำหรับคนที่จองไว้ในล็อตแรกๆนะครับส่วน คุณที่ผ่อนเหมือนผมนะครับคนที่ผ่อนรถเหมือนผมนะก็เตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะครับเพื่อจะเป็นการประหยัดเวลาในการ รับรถนะครับจากนั้นแล้วครับเมื่อรับรถแล้วก็ตรวจเช็คต่างๆนะครับ การรับรถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะ ก้าวข้ามไปเลยนะครับคุณมารับรถเดี๋ยวทาง พนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ของทาง cubhouse นะครับก็จะบอกว่า ใช้รถแบบไหนอะไรยังไงครับวันนี้ครับสิ่งที่สำคัญของ B-inside ครับก็คือการที่เราจะ testdrive กันครับระยะทางสั้นหน่อยนะครับรับรถจากcubhouse เอกมัยนะครับไปที่บ้านผมก็ใช้ระยะทางไม่ไกลมาก แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงครับ impression แรกนะครับในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การใช้งานในเมืองนะครับการใช้งานทั่วไปสายของผมนะครับไม่ได้ขับรถเร็วมากใช้รถ ขี่ไปทำงานขี่กลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราดูครับว่าวันนี้เนี่ยการ ฝ่าการจราจรติดขัดในกรุงเทพนะครับ Honda Dax จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็รวมไปถึง ผมจะประทับใจในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีข้อติตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ Honda Dax 125 กับ B-inside ในตอนนี้นะครับวันนี้เราอยู่กันยาวนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยกูสามารถฝากคำถามเพิ่มเติมไว้ด้านล่างครับผมจะไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเสียงรบกวนเดี๋ยวนิดนึงนะเนื่องจากว่าเราอยู่ใน cubhouse เอกมัยนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยอาจจะต้อง ใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานนิดนึงนะครับแล้วก็รวมไปถึง การ insert ภาพต่างๆนะครับผม insert ไว้ค่อนข้างจะเยอะแล้ว ถ้าหากไม่ไปได้เดี๋ยวใส่ insert เข้าไปเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับแฟนๆที่รอคอย Honda Dax อยู่รวมถึงของแต่งนะครับ การใช้งานในเมือง การใช้งานทั่วไปนะครับของแต่งต่างๆ Honda Dax แนวทางการแต่งของผมเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง ติดตามกันให้ดีครับสำหรับ B-inside ใน episode ของ Honda Dax ที่เราจะอยู่กันยาวหลายตอนแน่นอนนะครับหลังจากที่อยู่กับ C125 มาหลายปีมาข้ามมา Honda Dax กันครับ
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ปล่อยรถนะครับให้กับพี่บ๊อบนะครับ ก็ด้วยความแสดงความยินดีนะครับสำหรับเจ้า dax สีแดงครับ ทีนี้ เราจะมาดูกันครับว่ามันจะใช้งานยังไงฟังก์ชันมันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวรถนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัว dax นะครับจะมีกุญแจมาให้ 2 ดอกนะครับ เป็นกุญแจปกตินะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่มี IMMO เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเพจปั๊มรหัสกุญแจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรบกวนยังไงพี่บ๊อบ
เซ็นเซอร์ให้
ครับผมตรงนี้ สามารถทำกุญแจใหม่นะครับ แล้วก็ทีนี้ระบบฟังก์ชันตัวรถครับ มาดูกันเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เอ๊ะคุ้นๆเนาะ มังกี้นะ ก็ปริมาณน้ำมันโชว์ด้านบนนะครับ ปริมาณน้ำมันโชว์ด้านบน 9195 E20 เติมได้นะครับ ส่วนตัว ความจุนะครับ ตัวถัง 3.8 ลิตรนะครับ ความเร็วนะครับ โชว์ตรงกลางสุดเลยนะครับ total คือระยะทางรวมนะครับ ตรงนี้นะครับราวไฟด้านล่างจะโชว์บอกไฟเกียร์ว่าง ไฟเครื่อง ไฟเลี้ยว ไฟสูง แล้วก็ ABS นะครับ ตัว ABS เนี่ย เวลารถเคลื่อนตัวออกไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะดับไปเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ มาดูวิธีการสตาร์ทรถนะครับ ตัว dax นะครับ เสียบกุญแจนะครับ พอบิดกุญแจปุ๊บกดสตาร์ทได้เลย กดสตาร์ทได้เลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำติดตลอดเวลานะครับ ไฟสูง นะครับ แต่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาปกตินะครับ แล้วก็ ไฟเบรกนะครับ ตรงนี้ทุกดวงจะเป็นแบบ Full LED นะครับ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับพี่บ๊อบ นี่ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นวิธีการล็อกคอรถนะครับ ล็อกคอรถก็คือง่ายๆครับหักแฮนด์มาทางซ้ายหลวมๆนิดนึงไม่ต้องชิดมากนะครับ กดลงแล้วบิด นะครับ อันนี้คือการล็อกคอนะครับ ส่วนวิธีใช้กลับมาก็เหมือนเดิมครับ กดแล้วก็บิดย้อนกลับมานะครับ ตัวเจ้า dax นะครับ วิธีการเปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะต้องเปิดจากฝั่งนี้นะครับ เปิดจากฝั่งนี้เลย เสียบกุญแจบิดขวาดึงเบาะขึ้นแบบนี้นะครับ ข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการเปิดใช้งานเบาะก็คือ เจ้าตัวเบาะนี้มันจะไม่มีสปริงรองรับนะครับ เหมือนกับรถพวกสกูตเตอร์นะครับ ที่จะค้างไว้อย่างนี้ได้เนาะ เวลาปิดก็ให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตัวใต้เบาะนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นที่ ยึดหมวกกันน็อกนะครับเสียบเอาสายหมวกกันน็อกมาคล้องไว้ แล้วก็ปิดเบาะนะครับ เอาหมวกกันน็อกไว้ที่รถครับ ส่วนตัวถัดมาจะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ลักษณะลูกศรจะชี้ตรงกันนะครับ ก็คือปิดสนิท ถุงกล่องเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวรถจะเติมน้ำมัน 9195 E20 นะครับ ก็อย่างตัวถังก็จะจุ 3.8 ลิตร อย่างที่แจ้งไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของลมยางนะครับ ลมยางหน้าหลังเติมเท่ากันนะครับ 29 29 นะครับ 29 psi นะครับ เท่ากันหน้าหลังนะครับ ลูกค้า ในส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของ warranty ตัวรถครับ warranty ตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร นะครับ ระยะไหนมาก่อนถึงก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของระบบ การรับประกันหัวฉีดนะครับ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัว warranty ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ maintenance นะครับ ครั้งแรกก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ หรือประมาณ 1,000 กิโลเมตรนะครับ พี่บ๊อบก็เอารถเข้ามานะครับ cubhouse เอกมัย เข้ามาเช็คระยะแรกได้เลยนะครับ โอเค
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
หลังจากที่ไปรับรถที่ cubhouse เอกมัยมานะครับ แล้วก็ เจอพี่พัฒนะครับ เจอน้องกรีนนะครับ น้องกรีนก็ให้รายละเอียดเอาไว้ในช่วง chapter ที่แล้วมาเนาะให้รายละเอียดว่ารถใช้งานยังไงบ้างนะครับ การใช้งานเบื้องต้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ยังไงก็กลับไปศึกษาดูได้ครับวนดูหลายๆรอบในการรับรถนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงความประทับใจแรกกันก่อนดีกว่า ผมพอจะจับ feeling รถได้ครับ ตั้งแต่cubhouse เอกมัยจนถึงบ้านเนี่ยก็ใช้ระยะทางไม่มากแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปจนไม่สามารถที่จะรับรู้ข้อดีข้อด้อยอะไรได้นะครับ คร่าวๆกันก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันนะครับ เอาเป็นแบบว่าคร่าวๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไม่ต้องอวยกันนะครับพูดกันตรงๆ รักแรกพบเอาข้อดีก่อนไหม แรก ๆ อะไรก็ดีหมดทุกอย่างนะครับ มาข้อดีก่อน ปัญหาที่เราเคยเจอครับ ปัญหาเลขตัวถัง เลขคอนะครับที่มักจะขึ้นสนิมของ C125 นะครับ Monkey 125 หรือว่า CT 125 เนี่ย ถูกแก้ไขใน Honda Dax ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการทำสีมีการกันสนิมไว้ค่อนข้างจะดีพอสมควรครับ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับในเรื่องของเลขคอเลขตัวถังที่อาจจะมีสนิมขึ้นเป็นให้เป็นที่รำคาญใจของเจ้าของนะครับ ต่อมาข้อดีนะครับอีกอย่างหนึ่ง การขับขี่ลัดเลาะในช่วงการจราจรติดขัดเนี่ย ค่อนข้างจะทำได้ดี ถึงแม้ว่าผมอาจจะยังไม่ชินมือสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็รวมไปถึงของสัมภาระค่อนข้างจะเยอะ ก็ทำได้ดีในระดับที่ผมโอเคแหละนะครับ เบาะนั่งนิ่มไหมก็นิ่มใช้ได้ครับ เบาะ ปัญหาที่ผมเคยพูดเอาไว้ในเรื่องของ โช้คหลังนะครับที่นิ่มเกินไปนะครับ แล้วก็มีคุณในตอนที่มันผ่านมาก็บอกว่าเขาทำโช้คหลังนิ่มเอาไว้เพื่อสำหรับคนซ้อนอ๋ออันนี้จริงครับ โช้คหลังในรุ่นของตัวที่ทำขายจริงๆเนี่ยไม่ได้มีการนิ่มยบยาบเหมือนตัวที่เราเคยไป เจอกันที่งานมอเตอร์นะครับ ตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนิ่มไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานประกอบต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะครับ จุดยึดจุดเชื่อมต่อสีต่างๆทำออกมาได้ในเกรดรถพรีเมียมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะราคาย่อมเยาวกว่าราคา Honda Monkey หรือว่า C125 อันนี้ก็พูดตรงๆนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยเพราะว่าเราไม่สามารถคุม ambient ได้นะครับ อาจจะมีเสียงรถบ้าง เสียงไซเรนบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในช่องของ B-inside นะครับ ยางที่ได้มาจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันของ V Rubber เวอร์ชันของ IRC ยังไงต้องไปเลือกดูนะครับ ตัวผมไม่ได้สังเกตแหละ แต่ว่าคล้ายๆว่าจะเป็น IRC หรือเปล่า เพราะยางจะมียาง 2 ลายที่ไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของของแต่งกัน ของแต่งรอก่อนครับ น่าจะมาสักเดือนหน้านะครับสำหรับของที่นำเข้า ส่วนของ grey market ในบ้านเรานะครับ ก็คงจะ รออีกไม่นานครับหลายท่านนะครับหลายสำนักแต่งก็เริ่มขึ้นโมแล้วนะครับ เริ่มเอารถไปขึ้นโมเริ่มไปวิจัยแล้วว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์นิ่มนวลไหม สำหรับตัวผมนะครับ cubhouse ออกมาเนี่ยเติมน้ำมันให้เราประมาณครึ่งถังนะครับ ผมก็ใช้ไปยังไม่หมดเลย เหลือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเติมคาเทคนะครับ ตัวไทยสุดตัว 95 คาเทคเทคลอน 95 นะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นน้ำมันที่ผมใช้อยู่มาตลอดตั้งแต่ผมใช้รถยนต์หรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวเรื่องประหยัดอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยเราว่าในอีกทีหนึ่ง ความน่าใช้ในการใช้งานในเมืองนะครับ ผมถือว่าเป็นรถที่ ถ้าเทียบกับ C125 เหรอ ผมว่า C125 ขี่แล้วมีความเป็น เวลามองแล้วไม่ panoramic style มากกว่านะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดูให้ผมพูดตรงๆนะ ผมจับรถมาความรู้สึกของ dax เนี่ย มันก็ละม้ายคล้ายกันกับ มันไม่เหมือนกับ dax ตัวที่ผมเคยขับตัวที่ 50 cc ตัวสมัยก่อนที่เราเด็กๆกันนะครับ ผมขับแล้วมันรู้สึกคล้ายๆ เหมือนกับ Zoomer X อะนิดนึงนิดนึงแต่ไม่ใช่ Zoomer X นิดนึงนะครับเหมือนแต่ไม่เหมือนแต่ไม่ใช่ทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าแฮนด์เขายกสูงนะครับ แล้วก็มีตัวรองแฮนด์มาพอสมควร บางคนอาจจะไม่ให้หนัก บางคนอาจจะไม่ให้หนัก ช่วงคอครับ มันค่อนข้างยาวทำให้แฮนด์ยาวได้เปรียบหน่อยนิดนึงนะครับ ขับไม่เมื่อยหรอก ขับสบายๆ เดี๋ยวรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเราไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมจะพยายาม scope ให้สั้นที่สุดนะครับ มาพูดถึงข้อด้อยกันที่ผมแอบเสียดาย เสียดายมากครับ ก็คือ ตั้งแต่ด้านหน้าเลย สิ่งที่ผมจะต้องเปลี่ยนอันดับแรกเลยนะก็น่าจะเป็นในเรื่องของ บังโคลนหน้าหลังนะครับ อันนี้แน่นอนหลายๆคนโดนแน่นอนครับบังโคลนหน้าหลังเปลี่ยนแน่นอน กุญแจเสียดายที่ไม่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นกุญแจแบบว่า กุญแจรีโมทเหมือน C125 อะไรอย่างเงี้ยครับแอบเสียดายนิดนึง จริงๆแล้วรถมันควรจะเป็นกุญแจรีโมทได้แล้วในยุคนี้นะครับ คิดว่ามันก็ไม่ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้อ่ะสุดท้ายแล้วก็คงต้องซื้อล็อกดิสนะครับ ตัว พักเท้าไม่ใช่พักเท้า ตัว ขาตั้งคู่ไม่มีนะครับ มีแต่ขาตั้งเดียวนะครับ ขาตั้งเดียว อาจจะต้องมีการซื้อเพิ่มหากว่าติดขาตั้งคู่นะครับ พักเท้าองศาขับนั่งสบายไหม อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองขับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับระยะทางไกลๆน่าจะให้คำตอบได้ พักเท้าหลัง ต้องรอคนซ้อนก่อน ผมแอบไปขัดใจพักเท้าหลังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีสามารถทำลงตัวได้ไหมหรือต้องรอนะครับ รอให้ทางสำนักแต่งในบ้านเราหรือสำนักแต่งต่างประเทศเนี่ยเขาลองทำการวิจัยดูว่าพักเท้าหลังจะออกแบบไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องยาวอ่ะเพราะว่ามันหิ้วข้องหิ้วเครื่องมาด้วยนะครับ อาจจะต้อง ราคาอาจไม่ต่ำไม่ราคาไม่ถูกแน่นอนสำหรับพักเท้าคนซ้อนนะครับ โอเค เบาะล่ะต้องปาดไหมสำหรับผมครับสูงประมาณ100ประมาณ170โดยประมาณ169 170 168ประมาณนี้นะครับก็ขี่ได้สบายๆนะครับ มีอะไรที่จะต้องติดค้างในใจอีกไหม รถใหม่รับมาไม่ถึง กี่ชั่วโมงนะครับ ยัง ไม่มีอะไรที่ต้องน่าติดค้างในใจติดค้างในใจก็คือ อีกนิดนึงเพิ่มเติม สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ สวิตช์ไฟสูงต่ำสวิตช์แต่เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกัน กับ C125 อันนี้ผมขออนุญาตพูด C125 ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมอยู่กับ C125 มา 5 ปี ผมว่าวัสดุของตัว dax125 เนี่ย ตัวสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ สวิตช์สตาร์ทเนี่ย ความพรีเมียมมันยังสู้ C125 หรือ Monkey ไม่ได้ CT ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับอันนี้เรารู้แค่นี้นะไม่ต้องบอกอะไรต่อแต่ว่าของแต่งของซิมีเยอะแล้วครับผมเชื่อว่า Honda มองว่ารถ Honda Dax 125 ทำออกมาเพื่อจะให้คุณเอาไปแต่งต่อนะครับเอาไปสนุกต่อกันเยอะๆเชื่อนะครับ เคยมีคนพูดว่าขี่ dax ไม่มีจะ dax แน่ๆนะครับ <laughs> ขี่ dax ไม่มีจะ dax เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็รวมถึง ของแต่งมันก็จะเยอะนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกแหละสนุกแหละสนุกผมคิดว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็น งานขับต่างจังหวัดก็อาจจะไปได้นะครับค่อยๆไปกันแต่ว่าที่สำคัญมันก็ คงจะเอาไว้ใช้งานโดยทั่วไปนะครับไม่ได้เอาไปแต่งต่อแต่งซิ่งทำอะไรได้อยู่แล้วแล้วเครื่องตัวนี้125 cc แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเครื่องกลมนะครับจะไม่ผิดแต่ว่าเกียร์เป็น4เกียร์วนซึ่งผมชอบเป็นพิเศษนะครับ โอเค รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปต่อกันใน EP ต่อๆไปเราเจอกันอีกหลาย EP นะครับแต่ว่าก่อนหน้าที่จะปิด EP นี้ครับ ฝากขอบคุณนะครับสำหรับทาง cubhouse เอกมัยนะครับขอบคุณสำหรับพี่พัฒน์นะครับขอบคุณน้องกรีนนะครับขอบคุณสำหรับคุณทุกท่านนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในช่อง B-inside นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับผมจะตอบในทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมในช่อง B-inside มีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมมีอะไรอยากเสริมเข้ามานะครับพิมพ์มาได้เลยครับถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่ยังไม่กด Subscribe กดให้หน่อยนะครับอย่าดูไปเพลินๆเลยนะครับให้กำลังใจบ๊อบบี้นิดนึงนะครับโอเคเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไปก็คงจะเจอกับ dax ในเวอร์ชั่นต่างๆที่ผมจะนำเสนอมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะอยู่กับ dax ไปอีกหลายปีด้วยกันกับ B-inside นะครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับบ๊อบบี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ